กียจคุย
ที่บอกว่าอ่อนไหวเพราะว่า
ขี้เกียจคุยรู้กันหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่รู้กัน ไม่มีอะไรที่ไม่รู้ว่ามันอ่อนไหวยังไงไม่มีอะไรที่ไม่รู้ว่ามีคนได้รับผลกระทบยังไง
อ่า
ทุกคนรู้หมดแล้วประเด็นเรื่อง112เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าคุยกันในช่วงเดือนสุดท้ายแค่นั้นเอง ในการประชุม19ครั้งคุยกันสัก3ครั้งมั้ง นอกนั้นรู้อยู่แล้วรู้ตั้งแต่ตั้งธงแล้วรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่การมี กรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางอันนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่อง112เป็นใจกลางหลักสำคัญทุกคนรู้เท่าๆกันรู้แบบเมรู้นั่นแหละ รู้แบบเป๋ารู้นั่นแหละ ไม่เห็นจะมีอะไรที่แปลกประหลาดเลยคือทำไมเราถึงคิดว่าเราจะไปรู้มากกว่าเขาเขาก็รู้ว่าอ่อนไหวแล้วเขาก็รู้ว่า ไอ้เรื่องกระทำซ้ำ เรื่องอะไรเนี่ย มันเป็นแค่เหตุผลนะ ผมว่าอย่างที่เมย์พูดนั่นแหละไฮไลท์มันอยู่ที่จาตุรนต์สรุปนี่ไม่ใช่วาระของการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ก็มีแค่นั้น
เป็นการเมือง
ก็ใช่อยู่แล้วเรื่อง 112เป็นการเมืองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตัวมันเองก็เป็นคดีทีนี้
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าเรื่องกรรมาธิการให้ฟังแต่ว่าเสียงมันก้องๆว่ะผมไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองโอเค ประเด็นก็คือผมเห็นด้วยเลย คืองี้ผมเองก็ไม่อยากจะพูดอย่างสิ่งที่พวกเรารู้ๆกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เกิด critical ไม่ได้เกิดสิ่งคือติดนิสัยเนาะตอนเป็นเด็กก็จะชอบโยนระเบิด ในวงกิจกรรมวงประชาไทยวงทำงานคอมมิวนิสต์โยนระเบิดยาวเลยทำให้เกิดกระบวนการคิดเกิดการคิดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็สุดท้ายก็คือว่ากูก็มาทุกทีอะไรเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่า กฎหมายใช้แบบไม่แน่นอนจริง112เคยถูกระงับแบบไม่ใช้เลยจริง คำถามก็คือว่า ถ้าอยากจะใช้ให้มันเสมอหน้าเอาหลักนิติรัฐเป็นหลักก็คือใช้ให้มันเสมอหน้าเนี่ย แล้วกระบวนการในการใช้กฎหมายในต่างประเทศที่มีกฎหมายหมิ่นคือพิมพ์พระมหากษัตริย์แล้วมีกฎหมายหมิ่นเนี่ยแต่เขาไม่ใช้กันเนี่ยมันมาได้ยังไง แปลว่าเขาบังคับเขาก็งดเว้นการบังคับใช้กฎหมายใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่นักกฎหมายหรือว่าเครือข่ายนักกฎหมายภาคประชาสังคมต้องตอบว่ากระบวนการในการ จะคลี่คลายเรื่องพวกนี้มันก็ต้องมาจากการเริ่มต้นที่จากการไม่ระงับไม่บังคับใช้กฎหมายใช่ไหมกฎหมายหมิ่นเนี่ยมีกันในหลายๆประเทศมีบางประเทศไม่มีโอเคว่ากันไป แต่มีในหลายๆประเทศแล้วไม่ถูกใช้ คำถามก็คือว่าอันนั้นเท่ากับว่าเขาละเว้นการปฏิบัติใช่ไหมเราอยากให้เป็นยังไงกันแน่ ไม่งั้นเราก็ด่าไปเรื่อยอะ เราอยากให้เป็นอะไรกันแน่อยากให้ใช้กันเสมอหน้าหรือไม่อยากหรือจะเริ่มไม่ใช้ก่อนมีกฎหมายแต่เริ่มไม่ใช้ก่อนหลังจากนั้นจะไปยกเลิกกันในศตวรรษหน้าอะไรก็ว่ากันไปจะเอายังไงกันแน่ใช่ป่ะคือ ไม่งั้นเราจะวิจารณ์กันแบบไม่หาทางไปไม่เจอแล้วก็ พูดกันแบบเราได้แต้มอย่างเดียวอันนี้ไม่นี่พูดถึงองค์กรหมายถึงว่าองค์คาพยพทั้งหมดของขบวนการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพในประเทศไทยเนาะ ทีนี้ ในอันนี้ก็ ส่วนในเรื่องกรรมาธิการจริงๆเมย์ก็แย่งพูดไปหมดแล้ว
เขาถามด้วย
ผมมีประเด็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะเล่า ลืมเล่าบรรยากาศก่อนดีกว่าบรรยากาศก่อนอย่างที่บอกนะฮะ เรื่อง112เนี่ยเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว ประเด็นที่เขาเชิญในช่วง 3-4 สัปดาห์ 4-5 ครั้งแล้วก็เชิญเป๋าเชิญเมย์เชิญถาวรเชิญสุริยะใสเชิญณัฐวุฒิไปเนี่ย หลักๆแล้ว เขาก็ไม่อยากจะเชิญพวกคุณนั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไม่อยากมาคุยเรื่อง112เพราะมันมีการบันทึกในที่ประชุมมันก็จะลำบากใจ เพราะว่าหลักๆแล้วประเด็นก็คือว่า วาระตรงนี้เนี่ยที่มันทำให้เกิดการพูดคุยกันได้แล้วคุยกันได้อย่างสนิทใจหน่อยก็คือมีประเด็นตั้งแต่2548พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกปปสนปช ปี63-64เนี่ย มันพูดลำบากมันบันทึกลำบากมันควบคุมการประชุมลำบากมันจะต้องปะทะกันลำบากเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจึงเป็นบรรยากาศที่ เรื่องไหนเป็นปัญหาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่ทั้งหมดเนี่ยมันรู้กันหมดแล้วรู้กันมาหมดแล้วรู้กันตั้งแต่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญแล้วตั้งเพื่ออะไรก็ตั้งเพื่อดึงเวลานี่แหละ แล้วดึงเวลาบอกก่อนนะฮะว่ามันไม่ได้เกิดจากผู้เสนอยติเดียคติยาจริงๆมันเกิดจากทุกฝ่ายทำไมผมถึงคิดว่าการดึงเวลาเป็นเรื่องสำคัญ อ่ะกฎหมายเนี่ยจ่อเข้าสภาอยู่แล้ว4ฉบับเอาเลยไหม เอาวันนี้เลยไหม เอาวันนี้คือไม่ผ่านนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า วันพฤหัสที่ผ่านมา อย่าเพิ่งเร่งกฎหมายเข้าสภา เพราะมันจะไม่ผ่าน หรือถ้ามันจะผ่านมันจะไม่รวม112และถ้ามันไม่รวม112อย่าหวังว่านิรโทษกรรมเฉพาะ112จะเกิดขึ้นอีก เข้าใจไหม มันต้องพ่วงไปกับความขัดแย้ง20ปีที่ผ่านมากับหลายๆเหตุการณ์ ถ้าลำพังนิรโทษ112อย่างเดียว เพราะว่าคดีอื่นมันนิรโทษไปก่อนแล้วสร้างเสริมสังคมสันติสุขกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย นิรโทษ112จะยากมาก เพราะฉะนั้น ดึงไว้เนี่ยไม่ใช่ผมเห็นฝ่ายเดียวนะ ขออภัยเขาพาดพิงเนาะเขาก็ไม่เคยพูดในที่สาธารณะแต่ว่าฝ่ายพรรคฝ่ายค้านแล้วกันไม่ต้องระบุใครก็เห็นด้วยว่าต้องดึงจึงตั้งกรรมาธิการถึงเห็นด้วยในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญชิ้นนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโทษว่ากล่าวกันว่าดึงเวลาซื้อเวลาถ่วงเวลาหรือเสียเวลา เพราะเราเห็นแล้วว่าขนาดผ่านมา 8-9 เดือน มันยังไม่ผ่านเลย มันยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะยอมรับหรือว่า จะมีสัญญาณเอางี้แล้วกันพูดตรง ทีนี้กระบวนการทั้งหมดมันจึงเป็นกระบวนการเพื่อจะคลี่คลายความขัดแย้งในกรรมาธิการเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นกระบวนการคลี่คลายที่ยอมรับไว้กันในกระบวนการเรื่องคดีใน 20 ปีที่ผ่านมา แล้วไอ้ฝ่ายที่อยากจะแก้เรื่อง 112 ซึ่งน่าจะมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของกรรมาธิการเกินครึ่งด้วยในกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยก็โอเคก็คุยเรื่องอื่นๆไปคุยเรื่องอื่นๆไปเพื่อจะทำให้เห็นว่า 20 ปีที่ผ่านมากระบวนการขัดแย้งมันมีหลายมิติหลายอะไรก็ว่ากันไปเพราะเราเองก็ในฐานะที่จะยกฟื้นฟูศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เห็นต่างทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรกปปสหรืออะไรก็แต่มันก็เป็นประเด็นที่สำคัญอยู่แล้วก็ต้องคุยใช่ไหมมันก็คุยกันไปแล้วก็มาในช่วง 3-4 ครั้งหลังเท่านั้นแหละที่ประเด็น 112 เข้ามาใจกลางซึ่ง เลขากรรมาธิการหรือว่าอาจารย์ชูศักดิ์เองก็รู้ว่าเรื่องนี้ ก็เลยยืดเวลาออกไปเรื่อยๆเพราะมันด้วยหนึ่งเวลาด้วยแล้วประเด็นนี้มันก็ ไม่อยากคุยลำบากขี้เกียจปะทะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มันก็ถึงที่สุดใน 3-4 ครั้งหลังมันจึงหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็เสนอกันว่าถ้าอย่างนั้นยังไม่ลงมติแล้วกัน ไม่มีข้อสรุปแล้วกันแต่ให้บันทึก เต็มที่เลย คือมันเป็นรายงานที่ไม่ได้สรุป แต่เป็นรายงานที่บันทึกแต่ละคนเลยว่าใคร เห็นด้วยกับ การนิรโทษโดยรวม 112 ไม่รวม 112 และรวม 112 แบบมีเงื่อนไข ซึ่งส่วนใหญ่เสียงข้างมากเนาะเป็น ส่วนใหญ่ดีกว่าไม่ใช่เสียงข้างมากเป็นการรวมแบบมีเงื่อนไข ใช่ไหมฮะก็ ศูนย์ทนายจะมีแค่แจมที่ไม่เอาเลยคือหมายถึงว่าต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย เข้าใจว่าศูนย์ทนายมีแจมคนเดียว ไม่ใช่เขาเป็น
เขาประชาชน
ขออภัย
มี4คนที่เห็นด้วยกับการนิรโทษโดยไม่มีเงื่อน
รวม 112
ในกรรมาธิการเรียกมันว่าทนายใหญ่ ก็มันก็เป็นต้องบอกว่ามันก็เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็จุดยืนก็ แข็งมากนะก็แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ผมบอกก่อนว่าการคุยกันก่อนประชุมการคุยกันนอกรอบจริงๆมันไม่มีช่วงพักเบรกอะเนาะแต่มันก็เป็นการคุยกันนอกรอบเนี่ย ผมยังไม่เห็นใครซาดิสแบบอยากเอาทุกคนเข้าคุกแม้จะเป็นประเด็นเรื่อง 112 พูดง่ายๆว่า ทันทีที่แสงไฟมันดับลงและมันไม่ได้ส่องไปที่ใครและไม่ได้มีใครบันทึกการประชุมไม่มีใครอัดเทป แม้กระทั่ง ขวาจัดๆในกรรมาธิการ ก็ยังรู้สึกว่าต้องปล่อยคนออกมา แม้ว่าเขาจะโดน 112 ก็ตาม คำถามก็คือว่า มันเป็นภาระหน้าที่ของใครที่จะออกแบบและดีไซน์ไงซึ่งมันไม่มีใครออกแบบและดีไซน์ได้ว่าจะทำยังไงให้ เมื่อแสงไฟมันสว่างขึ้นทุกครั้งจะต้องไม่ปรากฏว่าเป็นการนิรโทษ 112 แต่ปล่อยคนออกจากคุก เข้าใจปะ
ค่ะ
ต้องไม่มีโจทย์เรื่องนี้ต้องไม่มีการนิรโทษ112เขาแสดงตัวเรื่องนี้ไม่ได้เลยเมื่อมีแม้กระทั่งแสงไฟอ่อนๆที่พอจะทำให้รางๆว่าคนพูดเป็นเขาเนี่ย เขาจะไม่ยอมเด็ดขาดแต่เขาอยากปล่อยคน
ซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งสุดท้ายเขาลงมาไม่เห็นด้วยถูกไหมไม่เห็นด้วยที่จะรวม112
ไม่เห็นด้วยว่าจะรวม112แต่เวลาคุยกันข้างนอกอ่ะ ต้องปล่อยออกมา
อืม
เข้าใจไหม
แล้วเหตุผลอะไรที่เขาบอกว่ามันไม่ควรรวม
เพราะว่าเรื่องส่วนตัวเขาอาจจะมองอย่างนี้ว่าการปล่อยคนอ่ะมันเป็นทัศนะเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เรื่องไม่ปล่อย เรื่อง112ต้องไม่อภัยให้กับคนกระทำผิดไม่งั้นเดี๋ยวจะ มันเป็นเรื่องระบบกฎหมาย เป็นนิติรัฐในทัศนะเขาเหมือนกัน
อืม
เป็นวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดในทัศนะเขาเหมือนกัน
ในมุมกลับ อืม
ก็ใช่ไหมล่ะก็กฎหมาย112มันยังมีอยู่ ก็ ทีนี้คือว่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันออกมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะวิจารณ์มันยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่รายงานนี้มันออกมามันจึงไม่มีข้อสรุป แต่ ข้อสังเกต ทำไมคือข้อบังคับการประชุมสภามันไม่ได้ให้โหวตอยู่แล้วเรื่องรายงานมันให้โหวตในส่วนข้อสังเกต ประเด็นก็คือว่า รายงานชิ้นเนี้ยมันแค่บอก solution ว่ามันมี choice อะไรบ้างกขคงมันไม่ได้ผิดที่โจทย์โจทย์มันบอกมามันก็มีกขคงคุณไปต่อสิคุณจะไปร่างมาแบบไม่นิรโทษ112เลยก็ได้แต่ทำไมเขาถึงโหวตไม่เอา หนึ่งเป็นเรื่องแสดงความจงรักภักดีใช่ป่ะเป็นการแสดงแบบ อย่างที่จตุรสพูดสอง ตัวข้อสังเกตมันนั่นแหละ ที่บ่งชี้อยู่แล้ว ว่า ให้ปล่อยคน ข้อสังเกตมีทั้งกระบวนการชะลอโทษมีทั้งกระบวนการระหว่างการพิจารณาคดีปล่อยออกมาก่อน การระหว่างการพิจารณาปล่อยออกมาก่อนเนี่ยความหมายมันก็คือว่าแม้แต่กระทั่งเรื่อง112เราก็คิดว่าต้องปล่อยออกมาก่อน เข้าใจไหม ตัวข้อสังเกต11ข้อไปอ่านดีๆมันก็คือพยายามจะหาทางออกว่าระหว่างการพิจารณาคดีการตัดสินหรือการระหว่างยังไม่ตัดสินระหว่างกฎไม่ใช่ระหว่างการพิจารณาระหว่างการยังไม่มีร่างพรบนิรโทษประกาศใช้เนี่ยให้ปล่อยคนออกมาก่อนให้มีกระบวนการนู้นกระบวนการนี้เพราะฉะนั้น ตัวข้อสังเกตเองนั่นแหละที่มันมีกระบวนการกึ่งนิรโทษไว้รอแล้ว เพราะฉะนั้นเขาถึงรับไม่ได้
อืมเขาก็เลย ไม่รับ
เพราะฉะนั้น
ไม่เห็นชอบ
รายงานนี้มันจึงเป็นรายงานแบบคุณจะมองว่าล้มเหลวก็ได้ที่ไม่มีข้อสรุปแต่ตัวข้อสังเกตนั่นแหละสำคัญ
อืม งั้นถ้าหนูถามพี่ชูวัฒน์อย่างนี้เพิ่มเติมได้ไหมคะ และอย่างในมุมมองของพี่ชูวัฒน์อะอยากให้พี่ชูวัฒน์ช่วยอธิบายเหตุผลให้ฟังหน่อยว่าทำไม พี่ชูวัฒน์ถึงเห็นด้วยกับการนิรโทษที่มันจะต้องรวม112แบบมีเงื่อนไข มันเป็นแบบไหนคะ
เวลาผมพูดเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเนาะ งั้นผมจะอ้างเพื่อนๆแล้วกันโรมก็อยู่ในข้อนี้นะฮะ
ได้ ได้
ชัยธวัฒน์ก็อยู่ในข้อนี้นะมันทำให้ผมดูดีขึ้นไหม
<laughs>
<laughs> ก็ เพราะอะไรเหรอ เพราะว่ากลัวมันจะเจอแบบวันพฤหัสที่ผ่านมาไงกลัวมันจะไม่ผ่านไง
อ่า
ถึงที่สุดนะฮะ สำหรับความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าต้องอภัยโทษก็ต้องขอพระราชทานอภัยโทษ แค่นั้น ขอโทษไม่ได้ตั้งใจดราม่า สำหรับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งถ้าจะต้องขอพระราชทานอภัยโทษก็ต้องขอ การต่อสู้ยาวนาน และการต่อสู้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคุณประกาศว่าฉันอยู่กับความถูกต้องเท่านั้น ชีวิตมนุษย์ตราบที่ยังมีลมหายใจ มันยังสู้ด้วยทางอื่น มันยังบอกลูกบอกหลานยังเล่าได้หรืออะไรได้ สำหรับผมแล้ว อุดมการณ์ผ่านมาก็ผ่านไปคุณเอ้ยแต่ก่อนเนี่ยคุณเชิดชูนักต่อสู้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแม่งไปขวาจัดกันตั้งเยอะแยะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันหนึ่งไอ้เป๋าเนี่ยอาจจะไปเป็นสว สายสีน้ำเงินก็ได้
ตอนนั้นสายหัวอยู่
คือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเชื่อเถอะมันโอเคแม่งพูดไปแล้วก็แก่เนาะ คือพูดไปก็แก่แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละมันตราบที่ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า คนในพรรคเพื่อไทยที่แม้คุณจะเห็นโหวตอย่างนั้นเนี่ยแต่เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องหัวจิตหัวใจที่สัมผัสได้จับต้องในความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย วิธีการต่างหากที่เขารู้สึกว่า จะลื่นไหลแค่ไหนยังไง
อืม งั้น ในมุมพี่ชูวัฒน์ ถ้าไม่รวม112เนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าโอเค
คือไม่ได้บอกว่าคือผมทั้งบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าเลิกสู้เลิกสู้นะไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะ
ถ้าไม่รวม ใช่ใช่เข้าใจแต่ว่า หนูเข้าใจว่าโอเคมันมีขยักของมันได้นั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันว่าพี่ชูวัฒน์เองก็เห็นด้วยที่มันจะต้องรวม112เข้าไปถูกไหมล่ะ และถ้ามันไม่รวมพี่ชูวัฒน์คิดว่ามันจะส่งผลต่อภาพรวมความยุติธรรมในประเทศนี้ไหมคะพี่หรือแม้แต่ตัวรัฐบาลเอง
คือประเด็นเนี้ยผมพูดบ่อยมากทั้งในกรรมาธิการและพูดในทุกเวทีนิรโทษกรรมผมอยากจะเล่าภาพให้ฟังในฐานะที่ผูกพันกับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า อยู่ประชาไทยอะไรเงี้ยแล้วก็โดนเป็นหมานอกคอกมาตั้งแต่ประชาไทยอยู่เข้าข้างคนเสื้อแดงพยายามอธิบายเอาจริงๆจะเริ่มตั้งแต่ตากใบด้วยซ้ำใช่ไหม แม่งเรียกโจรใต้กันหมดมีประชาไทยเจ้าเดียวที่ไม่เรียกโจรใต้ ทุกวันนี้นี่ทุกคนอยู่ฝั่ง โจรใต้หมด ก็โอเคก็ยินดีคืองี้คือที่จะบอกว่าผมผูกพันคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นจะเล่าอยู่บนเบสในมุมมองแบบคนเสื้อแดง และขบวนการประชาธิปไตย เวลาเราพูดถึงขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยคุณมักจะแยกว่า พี่พงษ์สวัสดิ์เนี่ยเคยพูดกับผมว่า คุณมียุทธศาสตร์ของคณะก้าวหน้าคณะก้าวไกล และคุณก็มียุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย คุณอธิบายสองพรรคนี้แต่คุณไม่มียุทธศาสตร์ประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเวลาพรรคก้าวไกลเคลื่อนไหวซึ่งคุมโซเชียลมีเดียได้ทั้งหมด ก็เป็นการอธิบายว่าฉันคือประชาธิปไตยทั้งหมดแล้วก็พรรคคนอื่นๆไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยนะ ผมอยากจะบอกว่าโดยภาพใหญ่แล้ว การต่อสู้ของสองฝั่งระหว่างเหลืองแดง และส้มแดงกับส้มอยู่ด้วยกันมาตลอดก่อนจะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนาะ กระบวนการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม มีมาตลอด 20 ปี พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคลื่อนไหวเพื่อปูทางไปสู่การรัฐประหาร มีใครเถียงไหมฮะ น่าจะเห็นข้อสรุปตรงกันเนาะประวัติศาสตร์น่าจะชี้ชัดกปส.เคลื่อนไหวเพื่อนำไปสู่การรัฐประหารอันนี้ก็น่าจะเห็นตรงกันนปช.ย่อมไม่ใช่ฝ่ายเดียวกับ การเคลื่อนไหวเพื่อไปสู่การรัฐประหาร หรือการเคลื่อนไหวในปี 63-64 ก็ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่นำไปสู่การรัฐประหารแน่ๆเพราะเป็นฝ่าย ต่อต้านการรัฐประหารทั้งสิ้น พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จำไม่ได้ว่าใครติดคุก พี่ด่างรู้ไหมฮะ
ไม่มี
กปปส.ล่ะ บางคนโดนล้มละลายพันธมิตรโดน ก็ไม่มีเงินจ่าย เคารพกฎหมายแต่กูไม่จ่ายเงิน ศาลสั่งยึดทรัพย์แล้วเคารพกฎหมายแต่กูไม่จ่ายเงิน ผมนึกไม่ออกว่าพันธมิตรกับกปส.เนี่ยมีคนไหนติดคุกแล้วบ้าง มีบ้างมือปืนป๊อปคอร์นรายเล็กๆมีคนไหนถูกยึดทรัพย์จริงๆบ้างไม่แน่ใจเพราะทรัพย์มันไม่มีให้ยึดแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีให้ยึดด้วย เพราะฉะนั้นถ้านิรโทษกรรมครั้งนี้ไม่รวม112ผลมันก็คืออะไร ผลมันก็คือเขากำลังปิดจ็อบงานเขา20 ปีด้วยการให้คนของเขา ไม่ต้องรับผิดนปช.เหรอเฮ้ยมีใครได้รับนิรโทษวะ ไม่มีติดคุกกันมาหมดแล้ว สมยศอาจจะเป็นคนแรกๆของภาคประชาสังคมที่เข้าไปติดคุกไม่ได้รับนิรโทษนะฮะ112ของสมยศนั่นน่ะ ฝ่ายนปช.ติดคุกครบมาแล้วบ้านแตกสลายขาดมาแล้วมีเมียใหม่ไปแล้วไม่รู้กี่คนแล้วบางคนอ่ะ
อืม
คือไปหมดแล้ว63 64ก็เหมือนกันการเคลื่อนไหวของฝ่ายที่ไม่เอารัฐประหารหรือฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ยังไม่เคยได้รับอานิสงส์เลยจากกระบวนการนิรโทษเพราะฉะนั้น ผมพูดได้ว่าคนแสดงบางหลายๆคนเนาะก็อยากให้นิรโทษ112ด้วยหรือฝั่งที่เข้าข้างเพื่อไทยก็อยากจะให้นิรโทษ112ด้วยเพราะเขารู้ว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้ากับการนิรโทษครั้งนี้ไม่รวม112นะนี่มันคือการปิดจ็อบเอาคนของเขาที่เป็นงัวงานปูทางไปสู่รัฐประหารน่ะไม่ผิด ก็แค่นั้นเองนี่ยังอยู่ในการต่อสู้แบบนั้นอยู่
อืม
เพราะฉะนั้น จะไม่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดันกฎหมายแล้วคิดว่ามันคือความถูกต้องแล้วดันไปแล้วมันไม่ผ่านมันเท่ากับว่า ช่วยเขาปิดจ็อบ ก็แค่นั้น
อืม ค่ะ ก็อันนี้เป็นมุมมองของพี่ชูวัสนะคะแล้วก็เมื่อกี้พี่ชูวัสได้พูดถึงบรรยากาศในกรรมาธิการเนาะ เรื่องหนึ่งที่ทุกคนก็ แอบเหวอนิดนึงเหมือนกัน โลฮัลโหลแอบเหวอนิดนึงเหมือนกันนะคะก็คือ สุดท้ายแล้วเรื่อง112เรื่อง110ที่มันอ่อนไหวก็เพราะว่าเขาแค่ไม่อยากคุย มันแค่คุยยากสำหรับพวกเขานะคะ มันอ่อนไหวเพราะว่าเขาขี้เกียจคุยกัน
คือมัน
น่าเสียใจนิดนึง
ไม่ใช่เรื่องขี้เกียจอ่ะมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แล้วแล้วก็ผมก็คิดว่าเขาก็รู้จริงๆคือเขาอาจจะไม่ใช่ทนายที่รับเรื่องราวร้องทุกข์อะไรต่างๆแต่ว่าเขาก็เป็นตัวแทนประชาชนเขาก็รู้ว่าเรื่องนี้มันเดือดร้อนยังไงหรือ คือ อย่างพันธมิตรตัวแทนพันธมิตรบางคนตัวแทนกปปสบางคนที่ไปร่วมในกรรมาธิการเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ ไม่รู้เลยว่าเคยมีความเดือดร้อนเรื่องพวกนี้ คุณคิดว่าอย่างสุริยะใสไม่รู้หรอรู้หมดแหละ ใช่ป่ะคือมันเคลื่อนไหวกันมาด้วยกันน่ะมันรู้หมดแหละเรื่องรายละเอียดพวกนี้เพียงแต่มันไม่ถูกบันทึกและเพราะเขาไม่อยากให้บันทึกเพราะเขากลัวว่า ทุกประเด็นที่มีการบันทึกว่ามันมีความเดือดร้อนแสนสาหัสขนาดไหนทำไมเขาถึงต้องเคลื่อนไหวแบบนั้นเนี่ยมันจะถูกตีโป่งและเอาไปเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ เคลื่อนไหวต่อ เป็นเครื่องมือทางการเมืองให้กับฝ่ายตรงข้ามของเขา ในการต่อเนื่องไป ชีวิตที่อยู่กับการบันทึกการประชุมของเขาเนี่ยเขารู้ว่าแต่ละการบันทึกการประชุมเนี่ยมันหยิบไปใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เสมอเพราะฉะนั้นเขาถึงละเว้นไม่อยากให้คุยเรื่อง112ไม่ได้แปลว่าเขาขี้เกียจในความหมายนั้น
โอเค ได้ค่ะ น่าเสียดายที่รู้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ขมีขมันในการคุยกันมีคนได้รับความเดือดร้อนตั้งกี่ชีวิตวะเนี่ยโอ้โห
คือมันไม่ใช่เรื่องเหตุผลน่ะ เข้าใจไหมคือเราอยู่อย่าอยู่บน
ค่ะ มันคือความกล้าหาญ
อย่าอยู่บนความอย่าอยู่บนมุมแบบเรา
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะเอาชนะศัตรูและไปให้ถึงเป้าหมายได้เนี่ยอย่าอยู่บนมุมแบบเรา
ค่ะ
ไม่งั้นแล้วเหงาเหรอคือมันต้องตั้งคำถามนะว่าเราเหงาเหรออยากมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเหรอหรืออยากเห็นมีคนเห็นด้วยกับเราแค่นั้นเหรอไม่ใช่เว้ยเราไม่ได้ทำเพราะปมด้อยเรา ในฐานะคนที่ไม่เคยมีอำนาจในสังคมเนี่ยเราไม่ได้ทำตรงนั้นเพื่อตรงนั้นนะเราทำเพื่อเป้าหมายจริงๆว่าจะปล่อยเพื่อนเรา ออกจากนี้และทำให้กระบวนการขยับโครงสร้างทางสังคม เคารพสิทธิเสรีภาพมากขึ้นกุมเป้าหมายให้ชัดมากกว่าเรื่องความต้องการของตัวเรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชูวัส